ค่ะก็สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมา cast เกม Minecraft พี อี Survival อีกเช่นเคยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น part ที่สองใน part ที่สามนะคะ ก็จำไม่ได้ ค่ะวันก็วันนี้ก็มีแขกรับเชิญนะคะ ชื่อว่า
เป็นจีหนึ่งสองสามอ่ะ
แล้ว channel ของเขาก็ชื่อว่า
เป็นจีหนึ่งสองสามอ่ะ
ค่ะถ้าเกิดใครที่หาไม่เจอนะคะ เดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่าง <laughs> ไว้ใต้คลิปนะคะ ค่ะก็ เข้าเกมกันเลย
ไม่เป็นไร
จืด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 เร็วเร็วหน่อย ไม่ทราบนะคะว่าคุณเรนจิเขาขับอะไรก็ไม่รู้เนาะท่านผู้ชม นะคะ
ก่อนคุณจะเข้าไมค์ครับเสร็จผมก็คงกลับบ้านไปก่อนเลยครับ
ก็ต้องพูดเปิดคลิปนี่นะ เป็นแกแกไม่เปิดคลิปไงยะ
ผมไม่เปิดผมเปิดเพลงคอหูคุณ ทำภาษาต่อนิดหน่อยเปิดเพลงคอหู
ของฉันทำยากมาก เออจะ ใครมาสแวักอยู่หน้าฉัน กระตุกด้วย เล่นจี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 
เปลี่ยนชื่อจาก เอ็นจีเป็นเอ็นจี
ค่ะวันนี้ก็จะมาช่วยโวในโลกของคุณเลนจินะคะ ตัดไม้กันเลย
เกิดมาก็ตีกันเลย ที่ทำเลยมาก เกิดมาก็ตีกันซะจบ ใครตายก็ตายไปเลยช่างแม่ง
โหดนะคะเนี่ย ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้อัดแบบสักถึงสิบนาทีกว่าหรือเปล่าไม่แน่คุณเรนจิเขาอาจจะกลับไปก่อนก็ได้ค่ะ
แน่นอนเดี๋ยวผมจะกลับแล้วไม่ถึงห้านาที
เดี๋ยววันหลังก็จะมาอัดใหม่นะคะแบบอัดอัดตั้งแต่พอเลิกเรียนปุ๊บจะอัดเลย
หนึ่งวิผมจะกลับบ้าน
เวิร์ก ไม่เอา มันก็อัดได้แป๊บเดียวดิ
คุณได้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  คุณได้ถึงอ่ะ
ไหนมา ไหนว่าหมดแล้วนี่
โอ้ย เจ้านี่นะมันอยู่ไหนวะ โอ้ย เดี๋ยวเฮ้ยไปทำ
เอ้ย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 
เมื่อกี้เมื่อกี้ทำอะไรเป็นผลจากการบั๊ก
เอ้ยเอ้ยกระตุก
เห็นไหมเป็นการบั๊กตอนนี้บั๊กอยู่ไหม
บักอะไร
ดูดิ เออหันมาดูดิ
บักอะไร
เออ
ก็ไม่เห็นถืออะไรอ่ะ
ออกไหมออกไหมออกไหม
บักบักค่ะเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นป่ะ นั่นไงนั่นไง นั่นไง
ปล่อยกันเถอะ
จิ๊ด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 
เป็นผลกันบักกันบักที่แปลกมากถ้าถือดาบจะเป็นยังไงคะ
เออมันเป็นดุ้นชนิดหนึ่งที่ไม่แน่อาจจะเป็นสีน้ำตาล สีเทา หรือไม่ก็สีขาว หรือไม่ก็สีเหลือง หรือไม่ก็สีฟ้า
อะไรสีเหลืองฟ้านะ
เออ
น้ำ
หรือไม่ก็ สี แดง
เอออาจจะ
พูดถึงสีอะไรกันเนี่ย
สีดุ้น
โอ้ มันเอาอย่างนี้เลยแล้วดุนใส่สีฟ้ามัน
เออดุ้นของไอ้เจ้านั่นไงอะไรวะที่มันอยู่ในเรื่องเคโรโรตัวสีฟ้า
โดโล โดโลไม่มีดุน
กาได้สีเขียว
หรือกาจูเคโล
เอ้ย
กาจูย้อมสีก็ได้
กาอะไรสีส้ม
กาจูย้อมสีส้ม
ผิด
กาเจียวกาเจียว
กาฟิว เจ้านี่มันทะลึ่งนะคะ
ไอเอ่ยขึ้นต้นด้วยตัวตัวคอลงท้ายด้วยตัวยอมีขนเยอะเยอะมากมาก
อันนี้คือเราจะไม่เฉลยนะคะ
อะไรนะ
ให้ให้ท่านผู้ชมคิดเอาเองนะคะว่า เออทายมาใหม่สิเพื่อนผู้ชมอาจจะไม่ได้ยิน
อะไรเอ่ยขึ้นต้นด้วยตัวคอลงท้ายด้วยตัวยอมีขนเยอะ มากมาก
อย่าคิดลึกนะคะ
คอ
ไม่งั้นจะทายไม่ถูกกัน
งอ คิดลึกเลยทายถูกด้วย
อ่า
เออ
คิดลึกเลย
เยอะ
มันมีอยู่สองคำตอบนะคะ
ไปชักเลย
ชักช้ามาก
ชักไวๆก็ได้อีก
ไง
มันอยู่ไหนวะ อยู่แถวนี้ไม่ใช่แล้วอ้อมันอยู่ใต้ต้นไม้นี่เองมาทำเรื่องนี้เนี่ยชักออก
ฉันไม่มีดุนอยากให้มีดุนใช่ไหมได้ เดี๋ยวออกเข้าใหม่แป๊บ
เฮ้ยอย่าแปะ skin นะอยู่เงี้ยแหละ นี่ skin แม็ก
ไอ เขาอัดตูดหนู เขาอัดตูดหนู
แล้วค่าตีวัวมันจะเหมือนอาตูดวัวเหรอ
อัดตูดพี่กิปุริ
พี่กิฟซูนี่แตกในเลยนะ
เออแตกในเออพูดได้ถึงไหนแล้วนั่น
ถึงนู่น
เออแตกในเลยเหรอ ไปดูไปดูโดจินมาเยอะหรือเปล่า
โอ้ย
ไปอ่านโดจินมาเหรอ
โอ้โหมันคิดไปนู่นเนี่ย
ท่านผู้ชมคิดอย่างนั้นไหมว่า คุณเล่นจินหนึ่งสองสามเข้าไปอ่านโดจินมา ถึงก็แตกในเลยทีเดียว
โอ้โหเนี่ยเสื่อมเสียเพราะจูคนเดียวเฮ้ยแรบบิดกระต่าย
มีกระต่ายด้วยเหรอ
โดดไปไหน
ค่ะเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสามจุดหนึ่ง มีกระต่ายแน่นอน
มันมีศูนย์จุดสามแล้ว กระต่ายโอ้ยไปกูขาดอยู่นี่
เอ
อาจจะเป็น
ฆ่าสัตว์ตัด
ปิ้ว โอ้ย
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ใช่ค่ะ เดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวเขาจะโดนใครต่อยแล้วก็ตาย ไม่แน่อาจจะเป็นซอมบี้บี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 มาก็ได้
แน่นอนผมปิดมอนแล้ว
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เห็นแล้ว
หาที่ทำเลสิเว้ย
ยิ้มยิ้ม
นี่เนี่ย
หันไปทางไหนวะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
หาที่ทำเลสิเว้ย
ตรงนี้ เป็นโอเอซิสกลางน้ำบูชายันได้
โอเอซิส
ยืนเฉยอะไร
ไม่เห็นมีต้นไม้เลย
กูกัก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  สุดท้ายแล้ว โอ้ยเฮ้ย
เห็นไหมเก๋พี่บอกแล้ว
กูกัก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 
อุกัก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  อ่ะไหนลองร้องเพลงเกโรเกโรรีสิ
เกโรเกโรรี
แบบที่คุณศิรวรรณร้อง
ตืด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 พอหาทำเลหมอดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้องใหม่ร้องใหม่ร้องใหม่ มาอยู่ข้างๆฉัน
ทำอยู่
มาเร็วมาอยู่ข้างๆยูกิมา
เออยูกิไหมยูกิมา
มาเร็ว
อยากให้เสือเป็นยูกิมา
เดี๋ยวบ้าเอ้ย
ติด
ไม่รู้เหมือนกันตัวเองไหนอะไปยืนอยู่ที่โอเอซิส
ทำไมนี้ เฮ้ยมัน
โอ้ทะเลทลายเหลือเกิน
เจอศัตรูคู่ข้าแล้ว นี่ไง นี่ไง
ใช่เดามันน่าจะเป็น
โอ้ย ช่วยด้วย
หมาใช่ไหมว่าแล้ว ว่าแล้ว สอบเลยเอาเลยเอาเลยพวก
นี่ไง
เออ
สู้กันในโอซิส
ไม่ คุณเล่นจีใจร้าย คุณเล่นจีใจร้ายคุณเล่นจีใจร้าย ใจร้ายใจร้าย
คือ เราก็เซิร์ฟนี้เรามาทำอะไรกันแน่
อะไรสาระ
ใช่แล้ว
เกโรเกโรดิ
นั่นมัน
อะไรเหรอ
เนื้อกระต่าย
เออ อย่าบอกนะว่าหมามันกระสวบไป no
จะบอกว่ามันร่วงมาจากฟ้า
จะ
เนื้อกระต่ายกินได้ไหม
กินได้ดิ
ถ้าเนื้อกระต่ายหิวไหม
ฮะ
กระต่ายหิวแต่ถ้ากระต่ายหิวมันจะกินเนื้อตัวเองได้
มืดง่ะท่านผู้ชมมองเห็นทางแล้วป่ะ
ก็หมดแสงสว่างสุดยอด
พยายามเปิดสว่างสุดแล้วนะ อันนี้ไม่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้เนี่ยคือสว่าง
สว่างออกมานอกจอ
ไม่มีเงิน ก็ไม่มีเงิน
เฮ้ย
ค่ะก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะสวัสดีค่ะ